Classical Period หรือดนตรียุคคลาสสิก ประวัติดนตรียุคคลาสสิก ยุคคลาสสิกเริ่มต้นในปีคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นช่วงเวลาหลังจากที่โจฮันเซบาสเตียนบาชหรือ เจ เอส Bach ได้เสียชีวิตลง โดยเป็นยุคสมัยที่เกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรม จึงทำให้เกิดชนชั้นกลางขึ้น ซึ่งทำให้คนในยุคนั้นมีทรัพย์สินเงินทองที่มากขึ้น พอคนเริ่มมีทรัพย์สินที่มากขึ้น ก็ทำให้เกิดความสุขสบายในชีวิต จึงทำให้คนในยุคนั้นมีเวลาที่จะหันมาสนใจในศิลปะและดนตรีที่มากขึ้น ซึ่งทำให้ดนตรีนั้นกลายเป็นสิ่งที่นิยมของคนในยุคนั้น จึงทำให้รูปแบบของดนตรีในยุคนั้นมีความเรียบง่ายที่มากขึ้น โดยกล่าวคือทำให้สามารถเข้าใจได้ว่าอันไหนเป็นทำนองหลัก อันไหนเป็นทำนองประสาน และในยุคนี้ก็ยังมีการสอนดนตรีตามบ้านอีกด้วย เนื่องจากมือสมัครเล่นหลาย ๆ คนในยุคนั้น ต้องการที่จะเล่นดนตรีได้อย่างชำนาญ จึงเกิดการเชิญกันมาสอนถึงที่บ้านนั่นเอง โดยยุคคลาสสิกเป็นยุคที่ดนตรีได้รับการพัฒนาขึ้นมาจากยุคบาโรก ซึ่งมีดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว จึงทำให้บางครั้งดนตรีในยุคนั้นอาจถูกเรียกว่ายุคแห่งเลือด เพราะเนื่องจากการเติบโตอย่างรวดเร็วของการแสดงดนตรี และการพัฒนาการของวงดนตรีประเภทต่างๆ เช่น วงออเคสตรา เป็นต้น
ลักษณะเด่นของดนตรียุคคลาสสิก ยุคคลาสสิกเป็นยุคที่มีลักษณะเด่นคือ โครงสร้างของดนตรีในยุคนั้นจะมีสัดส่วนที่ชัดเจน แต่เรียบง่ายกว่าดนตรีในยุคไหนๆ มีจุดสันโดษเป็นจุดเด่นสำคัญ ซึ่งทำให้เหล่านักดนตรีในยุคนั้นหันมาใช้โน้ตที่เป็นมาตรฐานและแน่นอน จึงทำให้ได้มีดนตรีที่มีคุณภาพ และมีความชัดเจนมากขึ้น อีกทั้งในยุคนี้มักนิยมเพลงที่มีความหลากหลายทำนองอีกด้วย โดยแนวคิดหลักของดนตรีในยุคนี้คือ ความสง่างามและความสมดุล ลักษณะเด่นของดนตรีในยุคนี้ได้แก่ หนึ่ง ความเรียบง่ายและความสันโดษ ดนตรียุคคลาสสิกนั้นเป็นดนตรีที่มีโครงสร้างที่ไม่ซับซ้อนกันมาก มักมีความสันโดษในการเล่น ซึ่งเป็นจุดเด่นสำคัญ สอง การใช้โน้ต โดยเหล่านักดนตรีมักใช้โน้ตที่เป็นมาตรฐานและแน่นอน ซึ่งมักเป็นโครงสร้างที่ชัดเจนและเป็นระเบียบ สาม การใช้เครื่องดนตรีต่างๆ ในยุคนี้มักมีการใช้เครื่องดนตรีที่เป็นที่รู้จักเป็นอย่างมาก อาทิ ไวโอลิน หรือไวโอลา รวมถึงยังมีการใช้ชุดท่าทางในการประกอบการแสดงดนตรีอีกด้วย
ต่อมานะครับ เครื่องดนตรีที่เกิดขึ้นในยุคคลาสสิกนะครับ มีด้วยกัน ห้า ประเภทนะครับ ซึ่งมี หนึ่ง ประเภทเครื่องสาย string instrument ครับ ลักษณะการเล่นนะครับ ใช้การสีสายด้วยคันชัก หรือดีดสายด้วยนิ้วมือครับ ตัวอย่างคือไวโอลินและก็เชลโลครับ ต่อมาประเภทที่สองนะครับ ประเภทเครื่องเป่าลมไม้นะครับ หรือ Woodwind Instrument ครับ ลักษณะการเล่นนะครับ เป่าลมผ่านปากเป่าและใช้ลิ้นหรือแรงดันลมเพื่อสร้างเสียงนะครับ ตัวอย่างคือฟลุตและก็โอโบครับ ต่อมาประเภทที่สามนะครับ ประเภทเครื่องเป่าลมทองเหลืองนะครับ Brass Instrument ลักษณะการเล่นนะครับ เป่าลมผ่านปากเป่าที่ทำจากโลหะ และใช้ลิ้นและแรงดันลมควบคุมเสียงนะครับ ตัวอย่างก็คือฮอร์นและก็ทรัมเป็ตนะครับ สี่นะครับ ประเภทเครื่องเคาะ percussion instrument นะครับ ลักษณะการเล่นนะครับ ใช้การตีเคาะเขย่า หรือการดีดเพื่อสร้างเสียงนะครับ ตัวอย่างนะครับคือทิมปานีและก็ฉาบนะครับ ต่อมาครับ ประเภทที่ ห้า ประเภทเครื่องดนตรีคีย์บอร์ดนะครับ keyboard instrument นะครับ ลักษณะการเล่นนะครับ กดคีย์เพื่อให้ค้อนตีสายหรือสร้างเสียงจากกลไกภายในเครื่องดนตรีครับ ตัวอย่างนะครับก็คือเปียโนและก็ฮาร์ปซิคอร์ดครับ ต่อมานะครับ ประเภทของดนตรียุคคลาสสิก ประเภทที่หนึ่งนะครับซิมโฟนีเป็นบทเพลงที่บรรเลงโดยวงดุริยางค์ขนาดใหญ่ ที่เรียกว่าซิมโฟนีออเคสตราโดยซิมโฟนีเพลงหนึ่งจะมีสี่ท่อน แต่ละเพลงแต่ละท่อนจะมีเนื้อหาที่ซ่อนอยู่ภายใต้เสียงเพลงครับ ต่อมานะครับ ประเภทที่สองโอเวอร์เจอร์ เป็นบทเพลงที่เล่นด้วยวงซิมโฟนีออเคสตราเพื่อเล่นโหมโรงก่อนการแสดงอุปรากรโอเปร่าหรือละครเพลงครับ ต่อมานะครับ ประเภทที่สามคอนแชร์โต เป็นเพลงรูปแบบหนึ่ง ส่วนมากจะมี สาม ท่อน ก็คือเร็ว ช้า เร็ว จะเป็นการเล่นประชันกัน อาจเป็นการโซโล่เครื่องดนตรีชิ้นหนึ่งกับออเคสตรา หรือกลุ่มเครื่องดนตรีกับออเคสตรา หรือเป็นการประชันเสียงและลีลาดนตรีระหว่างกลุ่มเครื่องต่างๆ ในวงออเคสตราก็ได้ครับ ต่อมาครับประเภทที่สี่โซนาต้า เป็นเพลงสำหรับ การเดี่ยวเครื่องดนตรี หากเป็นเปียโนจะสามารถเล่นเดี่ยวได้โดยไม่ต้อง มีเครื่องดนตรีประกอบ แต่ถ้าเป็นเครื่องดนตรีชนิดอื่น จะมีเปียโนเล่นประกอบด้วยครับ ต่อมานะครับประเภทที่ห้าแคนนอน เป็นบทเพลงที่เครื่องดนตรีทุกชิ้นเล่นทำนองเดียวกัน แต่ขึ้นเล่นไม่พร้อมกัน จุดสำคัญก็คือถึงแม้จะเล่นทำนองเดียวกันทั้งเพลง แต่เพราะการเริ่มต้นเล่นไม่พร้อมกันทำให้เกิดการสอดประสานจนเกิดความไพเราะขึ้นมาครับ
นักดนตรีในยุคคลาสสิก วูล์ฟแกง อมาดิอุส โมซาร์ท เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม คศ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยห้าสิบหก ที่ซัลซ์บวร์ก ประเทศออสเตรีย เสียชีวิต ห้า ธันวาคม คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่เวียนนา ประเทศออสเตรีย ชีวประวัติย่อ ความสามารถด้านดนตรีของโมซาร์ทฉายแววเมื่ออายุเพียง ห้า ขวบ เขานำเพลงมินวตที่พ่อของเขาแต่งค้างไว้มาเรียบเรียงต่ออย่างไพเราะยิ่งขึ้น ในวันเกิดของเขาตอนที่เขาได้อายุ หก ขวบ เขาก็ได้รับไวโอลินเล็กๆ เป็นของขวัญวันเกิด และขึ้นแสดงไวโอลินร่วมวงกับพ่อ ซึ่งทนความรบเร้าของลูกชายไม่ไหว นับจากนั้นเส้นทางการศึกษาไวโอลินของเขาก็ดำเนินไปอย่างจริงจัง พ่อฝึกซ้อมเขาควบคู่กับสอนพี่สาวของเขาไปด้วย นอกจากนี้โมซาร์ทยังเป็นบุตรของนักประพันธ์เพลงชาวเยอรมนีเลโอโปลด์ โมซาร์ทอีกด้วย ลุดวิก แวน เบโธเฟน เกิดวันที่ สิบหก ธันวาคม คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บอน ประเทศเยอรมนี เสียชีวิต ยี่สิบหก มีนาคม คศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด กรุงเวียนนา ประเทศออสเตรีย ชีวประวัติ เบโธเฟนเติบโตมากับสภาพแวดล้อมทางดนตรี เนื่องด้วยเพราะพ่อของเขาเป็นนักร้องในคณะดนตรีประจำราชสำนัก ทำให้เบโธเฟนได้เริ่มศึกษาดนตรี เช่น เปียโน ไวโอลิน ออร์แกน กับพ่อตั้งแต่อายุ สี่ ขวบ พ่อของเบโธเฟนมีความหวังอยากให้เขาเป็นเด็กอัจฉริยะเหมือนเช่นโมซาร์ท โดยให้เบโธเฟนเริ่มแสดงคอนเสิร์ตครั้งแรก เมื่ออายุ เจ็ด ขวบ ซึ่งการแสดงครั้งนั้นทำให้มีผู้ชื่นชมเบโธเฟนเป็นอย่างมาก และทำให้เบโธเฟนเริ่มมีชื่อเสียงในฐานะของนักดนตรีรุ่นเยาว์มากความสามารถ บทเพลงสำคัญบทหนึ่งที่เขาได้ประพันธ์เมื่อปีคศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ คือ ซิมโฟนี Number Nine ซึ่งเป็นซิมโฟนีบทสุดท้ายที่แต่งเสร็จสมบูรณ์
เพลงในยุคคลาสสิก บทเพลงในยุคคลาสสิกซึ่งอยู่ในระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เป็นช่วงเวลาที่มีความสำคัญอย่างมากในประวัติศาสตร์ดนตรีตะวันตก มีนักแต่งเพลงและผลงานที่เป็นที่รู้จักและยอมรับอย่างกว้างขวาง บางคนเรียกช่วงนี้ว่า ยุคทองของดนตรีตะวันตก ผมได้นำผลงานเพลงจากยุคคลาสสิกสามบทเพลงมาให้ได้ฟังกันนะครับ ไปฟังกันเลย สรุปนะครับ ยุคคลาสสิกหรือยุคแห่งเลือด เป็นยุคที่ดนตรีได้รับการพัฒนาจากยุคบาโรก ซึ่งมีเอกลักษณ์และลักษณะเฉพาะตัวคือ ความสง่างามและความสมดุล โดยมีด้วยกันทั้ง สาม ลักษณะได้แก่ หนึ่ง ความเรียบง่ายและความสันโดษในการเล่นดนตรี สอง การใช้โน้ตที่มีมาตรฐานและโครงสร้างชัดเจน สาม การใช้เครื่องดนตรีประเภทต่างๆ มาประกอบกับการแสดงดนตรี นอกจากนี้ยังมีประเภทของเครื่องดนตรีที่เกิดขึ้นในยุคนี้อีก ห้า ชนิด ซึ่งได้แก่ หนึ่ง เครื่องสาย สอง เครื่องเป่าลมไม้ สาม เครื่องเป่าลมทองเหลือง สี่ เครื่องเคาะ ห้า เครื่องดนตรีประเภทคีย์บอร์ด และยังมีประเภทของดนตรีในยุคคลาสสิกอีก ห้า ประเภท คือ ซิมโฟนี โอเวอร์เจอร์ คอนแชร์โต โซนาตา และแคนอน